สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอนพามาดูที่ดินในจังหวัดสมุทรปราการค่ะอำเภอบางพลีนะคะ อยู่ในซอยบางปลาสองค่ะ ที่แปลงนี้ถมเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนาด สี่ ไร่ หนึ่ง งาน สามสิบสี่จุดเจ็ด ตารางวาค่ะ พื้นที่รวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่จุดเจ็ด ตารางวาค่ะ หน้ากว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ลึก ห้าสิบแปด เมตรโดยประมาณ หันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ แปลงนี้นะคะตั้งอยู่ในซอยบางปลาสองค่ะ ถนนชนบท หกศูนย์สองสี่ นะคะ จากหน้าปากซอยบางปลาเข้ามาถึงที่ดินประมาณ สี่ กิโลเมตรค่ะ และนี่คือบริเวณโดยรอบนะคะของที่ดินก็จะเป็นหมู่บ้านทั้งหมดนะคะ ซึ่งแปลงนี้เนี่ยใกล้กับหมู่บ้านชัยพฤกษ์ค่ะ แล้วก็ทั้งซอยนี้มีแต่หมู่บ้านทั้งนั้นเลยนะคะ คุณสามารถเดินทางจากเส้นบางพลีหรือว่าเส้นเทพารักษ์นะคะ เพราะว่าสองเส้นนี้เชื่อมต่อหากันได้ค่ะ แปลงนี้นะคะเหมาะสำหรับสร้างบ้าน สร้างหมู่บ้าน หรือว่าศูนย์กระจายสินค้าเพื่อรอจำหน่ายค่ะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ก็ใกล้กับโรงพยาบาลจุฬารัตน์สามอินเตอร์นะคะ ตลาดค้าส่งสมาพรค่ะ หมู่บ้านชัยพฤกษ์นะคะ โรงเรียนสาธิตบางนา บิ๊กซีบางพลี วัดบางพลีใหญ่ โรงพยาบาลบางพลี แล้วก็โรงพยาบาลบางนาห้าค่ะ อยู่ตรงนี้ใกล้กับทางด่วนนะคะ แล้วก็ยังสามารถเดินทางไปจังหวัดชลบุรีได้สะดวกเช่นกันค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อมาได้ตามหมายเลขที่ให้ไว้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ ในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้คงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ